ช่วง ASEAN Roundup
ค่ะเรื่องใหญ่ที่เป็นไปทั่วโลกเลยนะคะเมื่อมีนักการเมืองฝ่ายค้านของกัมพูชามาถูกฆ่ากลางกรุงเลยนะคะกลางกรุงเทพมหานครคุณวัชรินทร์เศรษฐกุดั่นพร้อมอยู่แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณวัชรินทร์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกนิกา ดร.สังกมาและคุณผู้ฟังค่ะ เมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คนไทยหลายคนตื่นตกใจนะคะ แล้วก็หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าอุ๊ยมาเกิดเหตุอะไรแบบนี้ขึ้นอย่างอุกอาจกลางกรุงของเราได้นะคะ หลายท่านและหลายท่านก็คงจะทราบไปแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับอดีตนักการเมืองฝ่ายค้านลืมกิมยานะคะ ซึ่ง เมื่อเห็นข่าวนี้นะคะ ก็รีบสอบถามกับเพื่อนผู้สื่อข่าวในกัมพูชานะคะว่านักการเมืองท่านนี้เนี่ยมีความโดดเด่นอย่างไร ในกัมพูชานะคะ ก็ทราบได้ว่าเขาเคยเป็นสมาชิกพรรคคนหนึ่งนะของพรรคกู้ชาติกัมพูชา ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านค่ะ แต่ว่าพรรคฝ่ายค้านนี้เนี่ยถูก ยุบพรรคไปแล้ว ถูกศาลสั่งยุบพรรคไปแล้วเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่ผ่านมานะคะ ในข้อหาที่หัวหน้าพรรคซึ่งก็คือสมรังสีค่ะกับกึมสุขาเนี่ย ก่อกบฏนะคะ ซึ่งถ้าพูดกันตามจริงแล้วพรรคการเมืองฝ่ายค้านตอนนี้เนี่ยก็แทบจะสูญพันธุ์ไปแล้วจากกัมพูชาค่ะ แต่ว่ายังคงมีการเคลื่อนไหวใต้ดินกันอยู่นะคะ และการเคลื่อนไหวส่วนใหญ่นั้นก็มักจะมาทำกันนอกประเทศกัมพูชาค่ะ จะทำกันอย่างโจ่งแคระโจ่งแจ้งหรือว่าโจ่งครึ่มในประเทศกัมพูชาไม่ได้ เพราะว่ามีการปราบปรามหนักหน่วงมากนะคะ แล้วก็พบได้ว่าบรรดานักการเมืองหรือว่านักเคลื่อนไหวการเมืองที่มีทัศนคติฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลกัมพูชา ซึ่งปกครองโดยพรรคประชาชนกัมพูชาหรือว่าCPP มา ประมาณ 40 ปีแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะถูกปราบปรามนะคะ แล้วก็ จะมีกฎหมายอย่างเด็ดขาดเลยทีเดียวค่ะ เพื่อไม่ให้มีการก่อกวนหรือว่าก่อเหตุการณ์ที่ไม่สงบ เพราะฉะนั้นบรรดานักเคลื่อนไหวต่างๆเหล่านี้เนี่ยจึงอาศัยช่องทางในประเทศเพื่อนบ้าน และประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุดก็คือประเทศไทยนั่นเองค่ะ จากการพูดคุยนะคะกับผู้สื่อข่าวเพื่อนผู้สื่อข่าวชาวกัมพูชาเนี่ยก็พบได้ว่าคุณลุมกิมยาเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เป็นนักการเมืองที่มีความโดดเด่นมากนักนะคะ ไม่ใช่เป็นนักการเมืองที่อยู่แถวหน้าของพรรคฝ่ายค้านนะ แต่เขาก็เป็นสายหนึ่งของนายกึมสุขานะคะ ที่เป็น ผู้ก่อตั้งร่วมพรรคกู้ชาติกัมพูชาร่วมกันกับสมรังสีค่ะ แล้วก็มักจะเข้ามาในประเทศไทยบ่อยๆนะคะถามว่าเข้ามาทำอะไร ก็คือเข้ามาปลุกระดมนะคะ แล้วก็เข้ามา จะเรียกว่าสร้างขุมกำลังหรือไม่อาจจะพูดไม่ได้ถึงคำนั้นนะคะแต่ก็เข้ามาเพื่อที่จะปลุกระดมมารณรงค์ระดมความคิดนะคะกับบรรดาเครือข่ายแรงงานกัมพูชาในประเทศไทยค่ะคุณกนิกาดร.สังกมาทราบไหมคะว่าในประเทศไทยเนี่ยนะคะมีหลายพื้นที่เลยทีเดียวค่ะที่มีการรวมตัวกันของเครือข่าย ผู้ที่มีความคิดเห็นทางการเมืองแล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองจากกัมพูชาเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทยหลายจุดหลายพื้นที่เด่นๆเลยนะคะที่มีการเอ่ยถึงจากเพื่อนผู้สื่อข่าวกัมพูชาคุณเป็นสุเพียเนี่ยก็คือจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะสมุทรปราการปทุมธานีและก็ที่พัทยาค่ะนอกจากนี้แล้วบริเวณ จังหวัดสระบุรีนะคะแล้วก็บริเวณตลาดโรงเกลือเนี่ยก็มีกลุ่มนักเคลื่อนไหวทางการเมืองกัมพูชาเนี่ยค่ะหนีออกจากกัมพูชามา อยู่ในดินแดนของประเทศไทยบริเวณที่กล่าวมาเนี่ยเยอะมากนะคะแล้วก็เวลาที่มีนักการเมืองฝ่ายค้านเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะไป พูดคุยกันนะคะตามชุมชนที่พักต่างๆของแรงงาน ต่างด้าวกัมพูชาและก็โดยเฉพาะ เครือข่ายทางการเมืองที่มี
อืม
เจตนารมณ์ร่วมกันแต่เมื่อถามว่าบรรดาแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาที่อยู่ในไทยเนี่ยมีความเชื่อมั่นเชื่อถือ ในบรรดากลุ่มผู้ลี้ภัยทางการเมืองกัมพูชาที่เข้ามาอยู่ในไทยมาปลุกระดมในไทยมากน้อยเพียงใดเนี่ยต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้ความเชื่อมั่นลดลงมากเมื่อเทียบกับในอดีตนะคะสาเหตุก็เนื่องมาจากว่าเขาเห็นความล้มเหลวของพรรคฝ่ายค้านที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยในประเทศบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขาค่ะและประกอบกับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยนะคะซึ่งก็คือ ดร.ฮุนมาเนตเนี่ยค่ะลูกชายของ สมเด็จฮุนเซนเนี่ยนะคะก็มีนโยบายในเชิงสร้างสรรค์นะคะที่ ช่วยให้แรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาเนี่ยเดินทางเข้ามาประเทศไทยได้อย่างไม่ผิดกฎหมายมีการทำ MOU แล้วก็มีรัฐสวัสดิการต่างๆที่ดีขึ้นก็เลยทำให้บรรดาคนหาเช้ากินค่ำนะคะบรรดาแรงงานชาวกัมพูชาต่างๆเนี่ยเริ่มมีใจเอ็นเอียงไปสนับสนุนพรรครัฐบาลแล้วก็นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันมากยิ่งขึ้น รายงานล่าสุดนะคะ พบว่า ตอนนี้เนี่ยค่ะจับกุมตัวมือปืนผู้ต้องสงสัยที่ว่าเป็นมือปืนยิงสังหารลืมกิมยานะคะอย่างอุกอาจหน้าวัดบวรได้แล้วค่ะจับตัวได้โดยตำรวจของกัมพูชาที่จังหวัดพระตะบองค่ะคุณกนิกาดร.สังกมาค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็กำลังสอบปากคำกันอย่างใหญ่โตเลยทีเดียวนะคะขณะเดียวกันตำรวจไทยก็กำลังจะมีหนังสือค่ะขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนมาซึ่งก็แน่นอนละว่าเป็นคนไทยแน่ๆนะคะจาก
ค่ะ
การที่มีหนัง การที่จะมีหนังสือออกไปเพื่อขอให้ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนมาทีนี้ก็คงจะ รอภายในวันสองวันนี้ละค่ะอาจจะได้ทราบข้อมูลที่ชัดเจนนะคะว่าปมเหตุของการสังหารเนี่ยมันมาจากการเมืองหรือไม่นะคะหรือมาจากเหตุส่วนตัวต่างๆเพราะว่าเมื่อรวบรวมข้อมูลได้จากเพื่อนผู้สื่อข่าวกัมพูชาเนี่ยก็พบได้ว่าคุณลุงกินยาเนี่ยนะคะไม่ได้มีความโดดเด่นทางการเมืองมากนักไม่ได้เป็นหัวหอกคนสำคัญแต่ก็ไม่อาจจะละทิ้งประเด็นที่ว่าเป็นผู้ที่มีความคิดเห็นต่างจากการทำงานของรัฐบาลนะคะไม่แน่ใจว่าผลการสอบปากคำจะออกมาเป็นอย่างไรแต่ที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คือว่าตอนนี้สปอตไลท์นะคะมันก็พุ่งมาที่ประเทศไทยแล้วล่ะค่ะว่ารัฐบาลไทยรวมทั้งทางการไทยเนี่ยจะดำเนินคดีแล้วก็ แก้ไขภาพลักษณ์นะคะที่เกิดเหตุยิงนักการเมืองฝ่ายค้านของประเทศเพื่อนบ้านกลางกรุงเนี่ยเราจะ ดำเนินการอย่างทันท่วงทีเพื่อปลดโซ่ตรวนที่ตอนนี้หลายๆฝ่ายก็พยายามจะเอาเข้ามาผูกเราเอาไว้นะคะได้อย่างไรและที่สำคัญก็จะเห็นได้ว่าในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาการทางการไทยกับทางการกัมพูชาโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยมีความร่วมมือกันอย่างแข็งขันเลยทีเดียวนะเราจะเห็นได้ว่าหลายครั้งที่ตำรวจไทยจับกุมนักเคลื่อนไหวทางการเมืองของกัมพูชาแล้วทางการกัมพูชาก็นำตัวกลับไปนะคะซึ่งก็แน่นอนว่า มันเป็นการ ดำเนินการแบบ reciprocate นะคะหรือว่าต่างตอบแทนที่กัมพูชาทางการกัมพูชาก็สอดส่องนักเคลื่อนไหวทางการเมืองไทยที่หลบหนีข้ามแดนเข้าไปยังกัมพูชาเช่นกันค่ะเราก็จะเห็นได้ว่าความร่วมมือแบบนี้เนี่ยเป็นไปอย่างแข็งขันมากเลยนะคะคุณกนิกาดร.ศักมาค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันก็ เวลาเราเห็นอย่างอิสราเอลเนาะกรณีอิสราเอลเวลาไป นึกจะเอาอาวุธเข้าไปจัดการกับประเทศเพื่อนบ้านมันก็เป็นเรื่องอำนาจอธิปไตย
ใช่
อืม
มากๆซึ่งประเด็นเนี้ย มันเป็นความร่วมมือที่โอ้ส่งผลกระทบต่อภาพพจน์ ประเทศไทยในฐานะรัฐอธิปไตยมากเลยเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
อืม
ค่ะเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะขอโฆษณาไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ดิฉันจะไปรวบรวมเลยค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความร่วมมือแบบที่ไม่ได้โจ่งแจ้งนะคะแต่เป็นความร่วมมือในการไล่จับคนที่เห็นต่างหรือ
อืมน่าเป็นห่วง
สังหารคนที่เห็นต่างแบบนี้ในอาเซียนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าถึงแม้ว่าคุณลืมกินยานี่อาจจะไม่ได้โดดเด่นในเชิงการเมืองนะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมามันเหลือนักการเมืองฝ่ายค้านไม่มากที่อยู่ในแผ่นดินของกัมพูชาแล้วก็เขาเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่คุณเซนก็ไม่พอใจถึงขั้นเรียกว่าพวกก่อการร้ายเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณวัชรินทร์มากๆเลยค่
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือช่วง ASEAN Roundup ค่ะ
ช่วง ASEAN Roundup